ดูนายของท่าน ไล่นางออกจากที่นี่ไป
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ แม่นาง องค์เหมราชแห่งล้านช้างเขาเกลียดผู้หญิง ไปจะโดยดีดีกว่า อย่าให้ต้องลงไม้ลงมือ แน่ ยังอีก บอกให้ไป
ไม่ไป
ไป
ไม่ไป
จะไปไม่ไป
ไม่ยอมไป
ไม่ไปกูไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไหนเล่า
ต้องให้เขาไป
ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
มานั่งก่อน
ขุนศึกของข้าเหมราช
พระเจ้าค่ะ
จะมันโหดเหี้ยมนะ ไล่นางออกจากที่นี่ไป
รับด้วยเกล้า
จัดการเลยเพื่อน
นี่เดี๋ยวดูขุนศึกนี่
ของมึงนี่ของจริงอยู่แล้ว
เห็นคิ้วยังไม่เท่ากันเลย โหดขนาดไหน
แม่นาง ข้าบอกให้เจ้ากลับไปบัดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่กลับไปเจ้าจะต้องหัวข้า
เอ้ย พ่อไปดาวบ้านดอนหรือไง
บอกแล้วมันไม่กลับ
ไปนั่งเลย
ก็เป็นอย่างนี้ไงลูกถึงไม่กลัว
กล้ามาก ไม่กลัวความตาย โถ่ยเฮ้ย
โอ้โห
ได้แค่ง้างยังไม่กล้าลงดาบ
นี่ยังไงกันวะเนี่ย
นี่
ไม่รู้เป็นอะไรของเขา
เราไม่เล่นด้วยนะ บอกให้ไปไง
กลับเถอะแม่นะ
บอกให้ ไปไง
โอ้
ออกไป
ไล่ยังไงก็ไม่ไปเว้ย
ข้าไม่ชอบ ข้าเกลียดผู้หญิง ข้าไม่ชอบผู้หญิง
เขาไม่ชอบผู้หญิงกลับไปเถอะแม่นาง โอ้โห
อย่า
โอ้โหใครจะไม่เคิมคึมขนาดนี้
อย่ามา อย่ามาทำแบบนี้กับข้า
แน่โอ้โห โอ้โห ตาโป้เลยพี่บิ๊ก โอ้โห
ละทวย
ขาเปี้ยเลยเหรอ
นี่ จะกลับไม่กลับ
ไม่ยอมกลับแน่
บอกให้กลับไป ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย จะเป็นลมแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเป็นลมเฮ้ยเป็นลม
รับรับรับ
อันนี้เดี๋ยวประคอง
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ประคองไอ้เล่
โอ้มาที่ข้างนี้ก็ได้มา
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เล่น
และเซหาแต่ผัวตัวเอง กูก็ไม่รู้จะทำตอนไหนล่ะ ทำไมข้าไม่ลงล่ะทีนี้
ไหนมึงบอกเจ้ามึงไม่ชอบผู้หญิงไง
นั่นน่ะสิ
ไอ้เล่เจ้ามือสั่นแล้ว
อันนี้สั่นกลัวหรือสั่นอยากไม่รู้เลย
ประคองร่าง ที่เส ลา เฮ้ย
มันเป็นยังไงอะ
อุ้ย
มือสั่น
ไม่ไหวเลยคนไม่เคยดูสิเนี่ย
คนไม่เคยเลยนะ
อืม
พอเจอเมียมือสั่น
เออ
สู้อีกคนที่ท่าเรือไม่ได้
ทำไมวะ
กูไม่เห็นสั่นขนาดนี้เลย
มึงเห็นได้ไง
ก็ไปกับมึงอะไร
หุบปากไปเลยนะ
ใช่ไหมที่บันหมออะ ไม่ใช่เหรอ
เหมราชประคองนาง หวังที่จะวาง
หน้ากูแปลกๆแล้วเนี่ย
บนแคร่
ใช่ปะ
แล้วสวมสอด
แปลก
กอดด้วยแขน
นี่เริ่มกอด
เลือดก็เล่น คนเข้ม
ตกลงชอบหรือไม่ชอบกันแน่
เมื่อมองไป อุ๊ยใจตก ไปเห็นหน้าอก โอ้
เอาแล้ว
ช่างน่ารัก น่าภูมิ
เดี๋ยวตาก็อักเสบอีก
เสมือน ดังภูมิ ดอกเข็ม จะพาน้อง เข้าห้องพัก จะเรียนรัก ที่พอ จะเรียนรัก ทีละข้อ วันนี้จะขอ ติวเข้ม ที่รารัก เคยเก็บกด เดี๋ยว จะเล่นให้หมด ทุกเกม ไม่คาดว่าไม่เคยซะด้วย เอ้ยเป็นนางช่วยกันทำมาหากินหน่อย
แล้วจะอุ้มไปไหวไหมเนี่ย
เออ เป็นนาง เป็นนางเอ้ย
ปกติเขาไม่เคยอุ้มผู้หญิง
เออ
มีแต่ผู้หญิงเดินตามเข้าห้อง
โอ้โห โอ้ย